สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Match Point ฮะ
ครับ
ประจำวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 นะฮะ
อ่า
ผมนี่เพิ่งจะมานะหลังจากปีใหม่ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่มีรายการไง
ใช่
นะก็เพิ่งมาเจอคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกหลังจากขึ้นปีพุทธศักราชใหม่ 2567 วันนี้พี่เพชรก็มาแทนคุณท็อปชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้ที่ป่วย
อ่า <laughs> เป็นโรคกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะไม่น่าเชื่อนะคนดูแข็งแรงอย่างเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้
อืม
จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้มันน่าจะเกิดกับปาล์มพระสิทธิ์สุทธิกุลมากกว่า
<laughs>
คือคนที่ไม่พักไม่ผ่อนนอนน้อยโหมทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่เป็น
เอ อ อืม อ่า
ท็อปชลพัฒน์เนี่ยใช้ชีวิต slow life ไม่ดิ้นไม่รนอยู่แบบว่าสบายๆชิลๆดันป่วยเป็นโรคกระเพาะ
เออ แต่สำหรับปาล์มเนี่ยเวลาไปปุ๊บดีดนิ้วปุ๊บลบปั๊บ
ร่วงเลยนะ ร่วงเลยอ้าวก็ดูแลสุขภาพกันฮะที่เรา
<laughs> ครับผม
เล่าให้ฟังก็คือว่าบางทีแม้แต่คนที่เราเห็นแข็งแรงแข็งแรงอย่างคุณท็อปอ่ะ
อ่า
เราเห็นว่าเขาเป็นมนุษย์เหล็กเขาชอบ เวลาเขาว่างๆจากการทำงานเขาก็จะเข้าฟิตเนสนะเขาชอบเข้าฟิตเนสชอบออกกำลังกายเล่นกีฬาแต่ว่าคนเราบางทีข้างในเราไม่รู้ไง
อ่า เออ
ก็ต้องไปตรวจสุขภาพปีละครั้งก็ยังดีนะครับด้วยความหวังดีจากพวกเรานะสวัสดีปีใหม่
อ่ะ ครับ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนี่จะเข้าวันเด็กแล้ว
อ่ะ
อีกสักวันสองวันเดี๋ยวก็จะเริ่มงัดรูปวัยเด็กมาโชว์กันละ
อืม
ตามหน้าฟีด Facebook ผมมีอยู่รูปสองรูปอะรูปใช้ทุกปี
ผมลงทุกปี
รูปเดิม
รูป
รูปเดิม
รูปแบรดเพชร
อ๋อลุงอ๋อตอนเด็กๆคุณหน้าเหมือนแบรดพิตต์
<laughs> แบรดเพชร
คุณ แบรดพิตต์สุดยอดเลย
<laughs> เออ
อ้าวคราวนี้เรามาเรื่องราวข่าวสารวงการกีฬากันหน่อยฮะเริ่มที่เมื่อวานนี้เนี่ยเขามีงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชน
อ่า
และผู้สนับสนุนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับผม
แน่นอนเมื่อคนเข้าไปในงานแล้วในงานนักข่าวบานเลยเนี่ย
เออนะ
นักข่าวเขาจะเขาไม่ไปร่วมงานอย่างเดียวหรอกเขาก็ต้องหาประเด็นข่าวก็ไปสัมภาษณ์คุณเนวินในงานเลี้ยงสื่อมวลชนที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตเมื่อวานนี้นะฮะนี่คุณเพชรแก้มาแน่นอน
เออ อ่ะฮะ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ารู้ว่าเป็นโรงแรมนี้แต่ตอนอ่านสคริปต์ตอนแรกเอ๊ะทำไมมันทำไมคนละที่กันวะนะฮะเพราะตอนแรกผมมีหมายเหมือนกัน
<laughs> เออ เออ เออ
แต่เมื่อวานติดงาน เลยไม่ได้ไป ร่วมลุ้นรางวัลเห็นมีรางวัลในงานใช้ได้เลยนะ
เออ เหรอ
รางวัลผู้สื่อข่าวเขาได้กันอยู่นะ
เออ
นะ
เดี๋ยวผมคุณเป็นเนวิน
อะไรนะฮะ
คุณเป็นเนวินถามว่าเออ
ไม่อยากเลยครับอย่าให้ผมต้องไปเทียบชั้นคุณเนวินเลยฮะเอาเป็นว่าคือคำถามหนึ่งก็คือว่าผู้สื่อข่าวก็ถามคุณเนวินเลยพี่
<laughs> อ่าฮะ
คิดว่าฤดูกาลนี้พี่จะบุรีรัมย์จะป้องกันแชมป์ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ทรูแบงคอกท่าเรือเขาแรงมาก
อ่าฮะ
นะฮะไหนจะมี
อ่า
BG เป็นตัวแปรขณะที่ฟอร์มของลูกทีมบุรีรัมย์ของพี่เนี่ยเอาจริงๆครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ย มันถือว่าผิดฟอร์มไปเหมือนกันนะ
ผิดเยอะนะ
มันผิดฟอร์มไปเยอะคุณเนวินก็ตอบว่ายังมั่นใจว่ายังไงบุรีรัมย์ก็เป็นแชมป์นะฮะ
ครับ
คน ที่อยู่ในงานบรรดาสื่อก็แบบยิ้มกันนะว่าแบบก็สไตล์พี่เน
เออ เอ้ยลุงคุยเปล่า
เรา เรียกกันส่วนใหญ่สื่อมวลชนเนี่ยน้องๆเขาก็เรียกคุณเนวินว่าพี่เนเขาก็จะแบบพี่เนคุยหรือเปล่าโอ้พี่สถานการณ์
เออ อ่า อืม
แบบนี้พี่ยังตามหลังเขาอยู่เลยพี่จะมาบอกว่าพี่จะกลับมาเป็นแชมป์นะแต่คุณเนวินก็ว่าเหตุผลว่า
ครับ
ตัวแปรเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของนักเตะต่างชาติเพราะหลายคนก็พูดนะว่า
อ่า
บอลไทยเนี่ยนักเตะต่างชาติโควต้าต่างชาติเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับ
นะครับคุณเนวินก็บอกว่าวันนี้เห็นขนาดทีมในไทยลีกทั้ง16ทีม ค่อนข้างสบายใจเพราะคู่แข่งเนี่ย ไม่มีใครดึงผู้เล่นหน้าใหม่จากต่างชาติมาอยู่ในทีมตัวเอง
อ่า
ส่วนใหญ่ นะก็พูดเปรียบเปยว่าไปเดินอยู่ที่เชียงกง เชียงกงเนี่ย ถ้าเด็กสมัยนี้เกิดไม่ทันอาจารย์เพชรอธิบายนะฮะเชียงกงเนี่ยมันคืออะไรฮะ
เชียงกงเป็นแหล่งที่ค้าอะไหล่มือสอง
อะไรมือสอง
นะครับเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยนานายี่ห้ออะไรบางทีคุณเดินไปหาแม้กระทั่งบางครั้ง
ครับ
คุณขับรถแบบยากๆนะสมมติคุณมีรถโบราณคุณจำรถสโกด้าได้ไหมรถโบราณบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปหาอะไรที่เนี่ยเจอ
เจอโอเปิลที่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเลโนบ้านเราหายากแต่ถ้าคุณไปเดินเชียงกงคุณจะเจอ
เออ เออเออ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
ดังนั้นเชียงกงมันคือแหล่งรวมของมือสองรถมือสอง
ครับ
คุณเนวินเขาก็เปรียบเปยว่าก็ผู้เล่นต่างชาติซึ่งมันน่าจะเป็นหนึ่งในตัวแปรของการวัดแชมป์ไทยลีกเนี่ย บุรีรัมย์ import ใหม่ตลอดนะ
เราเรียกว่าอะไหล่ห้างได้ไหม
อะไรห้างคือตัวไหนไม่ดี
เออ
ก็จะไปเอาตัวต่างชาติที่ไม่ใช่ว่าผ่านจากทีมอื่นในไทยลีกมันแล้วมาเอามาเล่นนะ
อ่า
ส่วนใหญ่ตัวต่างชาติบุรีรัมย์เนี่ยจะมาแบบว่าไม่เคยเล่นไทยลีกเลย
import อ่า
import มาเลยแต่ทีมอื่นๆในไทยลีก
ครับ
มักจะเอาผู้เล่นที่ทีมใหญ่ๆทีมอื่นด้วยการโละทิ้งไม่เอาแล้วหรือทีมเล็ก
อ่า
ปล่อยมาให้นะ ยกตัวอย่าง อย่างท่าเรือบาลอสทาเดลี่แฮมิลตันซัวเรส
อืม
มันก็คือไม่ใช่ของใหม่มาถามว่าพวกนี้เก่งไม่เก่ง
อืม อ่า
คุณเนวินก็มองว่าเก่งแต่คุณเนวินมองว่าบุรีรัมย์มีตัวที่เก่งกว่าตัวต่างชาติที่เก่งกว่าเพราะเป็นตัวที่
อ่า
เรียกว่าสดใหม่จริงๆ
อืมแต่อันนี้ผมเห็นค้านนะเพราะว่าคือสมมุติว่าถ้าเกิดเราคุ้นชินถ้าเกิดเขาจะเปรียบเป็นเรื่องรถนะคุณโทนนะ
อ่า ฮะ
ผมว่าอยู่ที่ช่างที่ทำนั่นหมายถึงโค้ด ถ้าคุณจับอะไหล่ที่ถูกต้องมาคุณจูนอะไหล่ได้ดี
ครับ
รถคันนั้นก็จะกลายเป็นรถที่ดี
ถ้าคุณประกอบร่างคุณเอาอะไหล่มือสองอะแต่ว่าคุณประกอบช่างประกอบมันเก่งอะ
อืม เออ
มันจะกลายเป็นรถที่อาจจะเร็วกว่ารถมือหนึ่ง
เออถูกต้อง
มันจะเป็นรถที่ วิ่งทางไกลได้อึดกว่ารถมือหนึ่งก็ได้
แล้วแม้กระทั่งบางที
อันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่เพชร
อะไหล่ใหม่ๆมา เกิดสมมุติว่าเป็นอะไหล่ที่ชำรุดเป็น defect ที่แบบว่าสวยๆผลิตออกมา100ชิ้นไอ้ชิ้นเนี้ย บังเอิญ
หรือ
ไม่ผ่าน QC
มันเป็นเช่นมันมีรถยุโรปบางตัว แต่มันมาวิ่งอยู่ในยุโรปเนี่ยมันวิ่งฉิวนะ
อ่า
มันเจออากาศเมืองร้อนปัจจัยบ้านเราหรือเจอถนนบ้านเราเจอโช้คของมันกับโช้คของมันกับถนนบ้านเรามันไม่แมทช์กันไม่เข้ากัน
เออ อืม
มันก็พังมันก็สะดุดได้
แต่ว่าเอา
พี่เนก็เจอมาเยอะเช่นเจซิมสันเช่นหลายๆตัวที่เซ็นมาแป๊บเดียวแล้ว
เออ
ต้องปล่อยออกไปแต่สไตล์พี่เนก็คือก็จะไม่เอาตัวในเครื่องวงวานไทยลีกมานะไอตัวนี้ไม่ดีวิ่งไม่ได้เว้ยไอตัวนี้ไม่เหมาะกับ
เออ อ่าอ่าอ่า
ของเราบ้านเราเว้ย
อืม
ก็สั่งตัวใหม่สั่งตัวใหม่มาแต่นี่ก็เป็นทัศนะของคุณเนวินเท่านั้นนะ
แต่นี้เรามาดูว่าบทพิสูจน์ก็คือเดี๋ยวไว้ จบฤดูกาล
ครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเซียงกง
เดี๋ยวก็รู้
จะพังอาจไหมหรือว่าก็ยังต้องเป็นเรื่องของอะไหล่เมืองนอก ต่อไป
วิธีคิดใครจะถูกเดี๋ยวก็รู้กันนะฮะแต่ว่า
เออ
เรื่องของ การแข่งขันปีนี้ผมว่ามันสนุกขึ้น
เออ
นะครับมาต่อที่ฟุตบอลต่างประเทศเมื่อคืนมีฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรก
เออ
เมื่อวานนี้ผมก็เข้าไปดูเพจของ เป็นปรมาจารย์ด้านดนตรีที่ผันตัว มาทำเรื่องฟุตบอล
<laughs>
เขาก็ฟันธงว่าเชลซีจะบุกไปชนะโบโรแบบเฉือนนะแบบเฉือนนะอันนี้ผมไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะแต่ว่าศีรษะเขาไม่มีผมเลย
เออนะ ผมเอง เออ
นะฮะเป็นลูกครึ่งสกอตแลนด์
เออ
นะฮะ
มันเดี๋ยวบอกมาขนาดนี้เอ่ยชื่อเถอะ
ครับ ฮะ ผมก็เข้าไปดูว่าไอ้แกวิเคราะห์ยังไงนะฮะแกก็ผมก็เห็นด้วยกับแกนะ
เออ
ทุกคนคิดเหมือนเขาเหมือน เรียกว่ากูรูท่านนั้นหมด ว่าโบโลอ่ะมันไม่น่าจะ ทานเชลซีไหวหรอกคือโบโลก่อนเกมเนี่ยในแชมเปี้ยนชิพมันก็ไม่ใช่ว่าดีนะ
ไม่ดีไม่ดีเพราะว่า
อยู่อันดับที่12ถูกต้องไหม
ไม่ชนะติดกันมาและเล่นในบ้าน5เกมล่าสุดเนี่ยชนะได้แมตช์เดียว
โอ้แต่เชลซีดันแย่กว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีเรื่องของแท็กติกที่อาจจะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือว่าพอคุณไม่มีนิโคลัสแจ็กสันที่ไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่น
อืม อ่า
มันมีทางเลือกคืออาร์มันโดโบย่าแต่ว่ามาริซิโอโปเชติโนเลือกใช้เอาโคพาเมอร์เนี่ย
ครับ อ่า
ไปเล่นหน้าเป้าแล้วโคพาเมอร์เนี่ยเมื่อวานไม่รู้แก ก้าวเท้าไหนออกจากบ้านแกยิงทิ้งยิงขว้างมาก
แต่เมื่อวานนี้โอกาสยิงเชลซีนะโทนนะโอกาสยิงเยอะมากแต่ว่า
มากโดยเฉพาะ
มัน
ผมว่าโคพาเมอร์คนเดียวน่ะ
มันย้อนกลับไปดูนึกถึงแมตช์ไหนรู้ไหม
จังๆ 3ลูกนะ
อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนึกออกไหมอาร์เซนอลบุกยิงแล้วยิงอีกยิงอีกยิงแล้วไม่ได้
ไม่ได้ พ่อหมีเจอพ่อหมีอาลือทรงเซฟ
อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นเรื่อง
เหมือนกันนี่เรื่องความไม่คมเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ประตูเซฟเลยไอ้ประตูโบโลลูกซองแตกอ่ะ
คล้ายๆกัน เออ
แล้วโคพาเมอร์ต่างไปซ้ำแล้วออกอ่ะ
เออ
มันมีบางลูกที่ปกติโคพาเมอร์นะ ยากกว่านี้
เออ
มันยิงเข้า
เออแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคือเชลซีก็มีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งแมตช์
ฮะ
นะครับก็ ในคืนวันที่ 23 มกราเนี่ยก็จะเป็นเลขที่2นะ
เล่นที่บ้านตัวเองสแตมฟอร์ดบริดจ์
เล่นที่บ้านตัวเองซึ่งโอกาสที่จะแก้ตัวมันก็มีอยู่อันนี้ที่พูดน่าเป็นห่วงเพราะว่าอะไรไหมเราอยากเห็นลิเวอร์พูลกับเชลซีชิงกันเพราะว่าถ้าไม่ใช่
โบโลหลุดไปชิงกับ
กับ ไม่อย่าไปอย่าตอนนี้ยังไม่คิดว่าโบโลหลุดไปชิงกับฟูลเล่มนะไม่เอานะ
ไม่โบโลสมมติแค่โบโลไปชิงกับลิเวอร์พูลอ่ะ
เออมันทุกอย่างมัน
เอาเป็นว่าคนจัดก็ หรือว่ามันก็เรตติ้งมันก็ตกละอ่ะพูดตรงๆเมื่อคืน
มันควรจะเป็นคู่นี้
โบโลได้ประตูชัยจากเฮเดนแฮกนี่นาทีที่37ซึ่งจริงๆเนี่ยโบโลก็ ยิงได้แต่นาที37แล้วเชลซีมีโอกาส ที่จะได้ประตูตีเสมอแต่ทำไม่ได้แล้วนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
มีแค่บอร์นมัธกับฟอเรสต์ ที่แพ้มากกว่าเชลซีคือ32นัดนี่นับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วนะ
เออ อืม
เชลซีตอนนี้แพ้31นัดในทุกรายการ
ครับผม
และเป็นทีมที่แพ้นอกบ้านมากที่สุดก็คือ21 นัด
21 เออนะอ่ะ
ทำให้แฟนบอลไม่พอใจหัวร้อนั
ไม่พอใจห วร้อนหัวร้อน
เลย
คือเทียโกซิลวาเนี่ยโชว์ความเป็นผู้นำนะลุยเดี่ยวเลยเข้าไปเอ้ยคุยกับแฟนบอลหัวร้อนเข้าไปเฮ้ย
ฮะ ฮะ โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นเออ
อ๋อแกเข้าไปบอกให้ใจเย็นนะหรือไม่ได้เข้าไป
นะครับ
จะเอาหรือจะเอา
แต่ไอ้
ซักฝุ่นไหมไม่ใช่นะ
<laughs> นะฮะก็บางส่วนตรงมุมธงนะมีแฟนบอลนะครับเกิดการหงุดหงิดหัวเสียเพราะไม่พอใจผลการแข่งขันทำให้เตียโกซิลวาเนี่ยกัปตันทีมของเชลซีเนี่ยถึงก็เดินเข้าไปเพื่อขอพูดคุยกับแฟนบอลก่อนที่แฟนบอลจะอารมณ์เย็นลงและยื่นมือมาแท็กให้กับมาแตะมือกับซิลวา
อ๋อ กับฟอร์ม ทีนี้ขอเพลงนะฮะถ้าเป็นเพลงอะไรที่จะเข้ากับภาพนี้
นะ
ใจ
โปรดใจเย็นน้องชายเอ๋ยใจเย็นๆ
เย็นๆอ๋อ ใจเย็นๆหรือ
<laughs> เรื่องเชลซีต้องใช้เวลา
หรือเพลงพี่เบิร์ดล่ะ
ฮะ
มีไหม
ฉันเจ็บครั้งนี้
อันนี้ก็ต้องไปห้าม ก็แสดงความเป็นผู้นำความเป็นกัปตันทีม
<laughs> เรื่องนี้เนี่ยคือยิงเคยเกิดขึ้นกับนิวคาสเซิลคุณโทนจำได้ไหม
ครับ
เคียแรนทริปเปียร์แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเข้าไปเหมือนกับยิ่งกว่านี้นะคือนั้นไม่ได้จบที่สนามนะมาจบนอกสนามตรงที่แฟนบอลเนี่ยเขาโพสต์ขอโทษ
ครับ
นะครับก็ลักษณะไม่พอใจผลการแข่งขัน
แต่อันนี้คือขอโทษด้วยการแท็กมือเลยอันนี้เราจะเห็นเลยว่าแท็กมือกัน
นะครับแต่เมื่อวานนี้นะฮะเตียโกซิลวาเนี่ยก็ทำสถิติเหมือนกันนะว่าเป็นนักเตะที่อายุมากนะครับ 19 ปี 109 วัน ที่ออกสตาร์ทเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศนะฮะ แต่ว่าเป็นรองแรนกิกส์เพราะว่าเขาเคยทำไว้เมื่อ
โอ้โห
10 ปีที่แล้วนะฮะ ในเกมที่พบกับซันเดอร์แลนด์เนี่ย ด้วยวัย 40 ปี 39 วัน
ยากจะทำลาย
ครับ
ยากจะหาใครทำลายแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่านักฟุตบอลรุ่นใหม่เนี่ยอายุการใช้งานมันเยอะขึ้นนานขึ้นเนื่องจาก เรื่องการวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการการแพทย์นะฮะ
วิทยาศาสตร์การกีฬา
สถิติของไรอันกิ๊กอาจจะโดนทำลายได้ดีไม่ดีก็จะอาจจะเป็นเตียโก้ซิวา
ปีหน้า
ปีหน้าก็ได้ นะเอามาต่อที่คาราบาวครับวันนี้รอบรองชนะเลิศนัดแรกอีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอฟูแล่มตี 3ฮะ
ครับผม
อาจารย์เพชรว่ายังไงฮะทัศนะเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเห็นคุณยังไม่ได้มีทัศนะเพราะว่าคุณมัวแต่ไปอัดกีตาร์ร้องเพลงสถานการณ์อยู่
ยังครับยังไม่ได้มีทัศนะ <laughs> นะก็วันนี้นะครับคือถ้ามองกันตามหน้าเสือนะวันนี้นะ ลีกครับเราจะเห็นทีมฟุตบอลที่ส่งตัวสำรองลงเยอะแต่ว่าพอมาถึงรอบนี้
อ่าฮะ ต้องเอาจริงดิ
มันต้องดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพราะงั้น
ฮะ ครับเพราะ 3เกมเป็นแชมป์
ถูกต้องนะฮะในนัดนี้จะไม่มีโจเอลมาติปนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโซบอสไลก็ย
ครับวาตารุเอนโดไปั
งไม่ฟิตด้วยนะ
เอเชียนคัพ
เอนโดก็เอเชียนคัพตามที่คุณทอง
อ๋อโซบอสไลยังไม่ฟิตเหรอพี่
ครับผม
อ๋อนี่เพิ่งไปรับรางวัลนักเตะยอดนักกีฬาชายยอดเยี่ยมแห่งปีของฮังการีมา
นะฮะ โมเมซาร่าไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ไปแอฟคอนอีก
นะครับ เฟอร์กิลฟานไดค์นี่ป่วยมานะแต่ว่าน่าจะฟิตกลับมาลงสนามแทนนะครับวันนี้ไม่น่ามีปัญหาและแนวรุกนะฮะก็น่าจะเป็นโชต้านะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยืนล่าตะข่ายร่วมกับลุยดิอาสแล้วก็ดาร์วินนูเยสนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เคอร์ติสโจนวันนี้ก็น่าจะมีโอกาสลงนะครับคู่กับ
ผมว่าหลังๆเขาเล่นดีนะ
อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์
ผมว่าไอ้ทั้งไอ้โจนส์ทั้งฮาวิเอเลียตอะหลังๆเล่นดีนะ
วันนี้ก็อาจจะมีตัวเลือกนิดนึงอาจจะได้เห็นกราเฟนแบกก็ได้หรืออาจจะเห็นฮาวิเอเลียต
อ่า ครับ
นะเคอร์ติสโจน
เออร์ติโจนส์พวกนี้ครับ
พวกนี้นะครับ ประมาณนี้
ส่วนฝั่งของฟูแล่มนี่ก็ฝากความหวังไว้ที่อังเดรเปเรล่าปั้นเกม
ครับ
หน้าเป้าก็ราอูคิมิเนสเห็น ฟูแล่มเนี่ยเล็งโรเบโตฟิมิโนอยู่นะอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเพราะเขาก็ดูแล้วว่าเฉพาะลำพังราอูคิมิเนสเนี่ยมันไม่เพียงพอ
อ่าฮะ อ่า
นะสถิติ เจอกันล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ 4-3 ในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนธันวาคมนี่เองเพิ่งเจอกันหมาดๆเลย
ครับ อ่า ครับ
นะฮะวันนี้ฟูแล่มก็น่าจะโดนอีกผมว่าเพราะว่าที่แอนฟิลด์เนี่ย ลิเวอร์พูลใสๆเลยจานแก้ตัวไปเลยจากเมื่อคืนที่วางเชลซีไป
อืม ถูกถูก อืม
วันนี้บอกได้เลยนะฮะแฟนๆที่ดู Matchpoint อยู่เดี๋ยวอาจจะดูรายการเราเสร็จงีบสักงีบนึง นะแล้วก็ตื่นมาดูต่อตี
อ่า
3
ได้เลย
ครับผม
นะครับ
มาที่ทีมโปรดของอาจารย์เพชรหน่อยฮะ
สเปอร์ครับ <laughs>
ไปเอาติโมแวร์เนอร์มา
ติโบแวนเนอร์นี่ก็เคยเล่นกับเชลซีนะซึ่งแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ
ครับ ไม่ประสบความสำเร็จเลย
นะฮะ
คือจะบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้อาจารย์คืออย่างนี้ ในส่วนตัวเนี่ยถือว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่มันได้ดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปด้วย
อ่า เออเออ
มันเป็นกรณีอีหลักอีเหลือนะแวร์เนอร์นะ
อ่าฮะอ่าฮะแต่ว่าถามว่ามาใช้งานแล้วมันก็ไม่ได้ศักยภาพเต็มที่นะครับสำหรับเชลซีนะตอนนี้นะครับ
ครับ
ยืมตัวมานะ
อ่าฮะ
ฮะสเปอร์จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเหนื่อยของกองหน้าวัย 27 ปีทั้งหมดเลยจะอยู่ที่สัปดาห์ละ
ครับ
164,000 ปอนด์นะฮะหรือราวๆ 6.23 ล้านบาทนะครับและก็มีออปชั่นซื้อขาดด้วยนะในราคา 17 ล้านยูโรหรือประมาณ 646 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นไปตามออปชั่นที่ได้ตกลงกันไว้นั่นเอง
ครับ
นะฮะ ตอนที่ติโม แวร์เนอร์ลงสนามให้เชลซีนะฮะเมื่อปี 2020 ถึง 2022 นะครับ ลงสนามทั้งหมด 89 เกมยิงได้ 23 ซึ่งถือว่าเป็น
อ่าฮะ น้อย
น้อยนะน้อยนะ นะครับสำหรับกองหน้านะแต่นี้แวร์เนอร์ต้องตัดสินใจย้ายทีมเพื่อที่มีโอกาสลงสนามมากขึ้นเพราะเขาอยากจะไปเล่น ยูโร 2024 นะอยากไปติดทีมชาติเยอรมันนะครับผมตอนนี้แวร์เนอร์นะครับพอมาอยู่ที่สเปอร์ปุ๊บเป็นนักเตะคนที่
ครับ
6
ที่เป็นชาวเยอรมัน
ครับผมใช่นะฮะคือคนแรกเนี่ยแม็กซีเบิร์กมาดูเลยนะครับแม็กซีเบิร์ก
แม็กซีเบิร์กโอ้โหรุ่นเก่าเลย
ผู้เล่น ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกอ่ะคิดดูนะฮะ1907 ถึง 1909 นะครับคนที่ 2 คือเจอร์เกนคลินส์มันมา 2 ครั้งนะ 9495 กับ 9798 นะครับแล้วก็สเตฟานฟรอยด์นะฮะปี 1999 ถึง 2003 นะครับแล้วก็คริสเตียนซีเก้ 2001 ถึง 2004 ลุยส์โฮลบี้นะครับ
นี่ผมแทบลืมไปแล้วนะว่าสเปอร์เคยมีลูอิสโฮบี้
ครับ 2013 ถึง 2015 และก็คนล่าสุดนี่เองในปี 2024 ริชาร์ลิสันหนาวแน่นะครับติโมแวร์เนอร์
โอ้โห นี่ลูอิสโฮบี้นี่ลืมไปเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาไปอยู่จาก
อ่า
เขาไปอยู่ฮัมบูร์กนะผมจำได้ว่าเขากลับไปอยู่ฮัมบูร์ก
อ่า อืม
ปัจจุบันนี่ยังไม่เลิกเลยนะเคยแล้วก็จากฮัมบูร์กไปแบล็กเบิร์นปัจจุบันยังเล่นอยู่โฮสตีนเคลอยู่เลย
อืม
ในวัย33ปีนี่ถ้าไม่มาอ่านข่าววันนี้ผมแทบจะลืมไปแล้ว
ลูอิสลืมเหมือนกันนะลูอิสโฮบี้เพราะว่าไม่ได้โดดเด่น
เพราะ ผมว่า ไม่มีบทบาทอะไรกันเลยแทบไม่มีบทบาทเลยลูอิสโฮบี้เนี่ย
ไม่ได้โดดเด่นเออ อืม
ผมยังจำไอ้โจเซ่โดมิงเกวสไอ้ปีกโปรตุเกสตัวเล็กๆได้มากกว่าอีก
อืม
ยังรู้สึกว่า
<laughs>
ลูอิสโฮบี้อ่ะอยู่นานกว่าโจเซ่โดมิงเกวสนะแต่ผมยังรู้สึกว่าโจเซ่โดมิงเกวสอ่ะยังมีภาพติดตาผมมากกว่าไง
อืม อ่า อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ส่งเลยอ่ะมันเลี้ยง
ครับ <laughs>
<laughs> วนไปวนมาอย่างเดียวอ่ะนะฮะนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในช่วงแรกช่วงหน้า มีเรื่องดราม่าเล็กๆเมื่ออลันเชียเรอร์เขาจัดทีมยอดเยี่ยมเลกแรกของพรีเมียร์ลีกในทัศนะของเขาแต่มันไม่ถูกใจใครหลายคน
เออนั่นน่ะสิ
เพราะอะไรเดี๋ยวไป
ครับ
ติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ
กลับมาติดตาม Matchpoint กันต่อ เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ว่าอารันเชียเลอร์
ดราม่านะ
เขาจัด 11 ตัวจริงทีมยอดเยี่ยมเลกแรกของพรีเมียร์ลีกในทัศนะของเขา
ครับ
ซึ่งอารันเชียเลอร์เนี่ยแกเป็นกองหน้าตำนานของพรีเมียร์ลีกที่ซัดไป 260 ประตู ปัจจุบันก็มาเป็น commentator มาแล้วช่างจับคู่นะ แกลลี่ลีนิเกอร์กับอารันเชียเลอร์สุดยอดกองหน้าอังกฤษทั้งคู่คราวนี้
ก็คือสุดยอดกองหน้าทั้งคู่นะครับ
11 ตัวที่ฮอตช็อตจัดเนี่ยทำไม มันคือทุกวันเนี่ยพี่เพชร ใดๆก็ดราม่าอะไรทำอะไรนิดหน่อยก็ดราม่าไม่ถูกใจใครก็ดราม่า
อันนี้ขออนุญาตออกตัวนิดนึง โทนจัด11ตัวมาสิปึ้งพอโทนจัดเสร็จ
ผมคิดอย่างนี้เอ้ยทำไมพี่ไม่เอาตัวนี้โหพี่มองข้ามคนนี้ได้ไงทำไมพี่ไม่เห็นความสำคัญของ
แต่ ทุกคนลืมอะไรรู้ไหม คำพูดที่ว่าโทนลองจัดตัว11นั่นคือ11ยอดเยี่ยมของโทน
ของโทนคิดอย่างนี้ก็เหมือนเชียร์เลอร์คิดแบบนี้
ให้เพชรจัด
เพชรก็จัด
ก็ไม่เหมือนโทน นะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเคารพการตัดสินใจแต่มันก็มีดราม่าเล็กๆอ่ะไปไล่เรียงกันหน่อยนะผังทีมยอดเยี่ยมของเชียร์เลอร์นี่ฮะ
ครับ ได้ ดราม่าอยู่ที่ผู้รักษาประตู ครับผมนะฮะผู้รักษาประตูเนี่ย
อ่ะเพราะว่าเป็นประตูขวัญใจพี่เพชรด้วย
ก็เขาให้วิคาริโอนะครับขอประตูของสเปอร์เป็นประตูยอดเยี่ยมซึ่งหลายคนค้านบอกว่าทำไมไม่ใช่อาลีซง
นะฮะ
บอกว่าอาลีซงก็เก่งแต่ว่าประตูที่ดีนะฮะจะฉายแสงได้กองหลังต้อง
ครับ กองหลังต้องอ่อน <laughs> กองหลังต้อง
เขาเรียกส่งเสริม
กองหลังต้องปั้นน่ะ
กองหลัง
ซึ่งกองหลังสเปอร์มันเป็นอย่างนั้นไง
โดยเฉพาะช่วงนี้นะ
ครับคือ
ขาดเซนเตอร์ตัวจริงอ่ะ
ถ้ากองหลังแย่เนี่ยประตูหนึ่งคือแจ้งเกิดไปเลย
ครับ
กลับมาดีๆ
ดับ
อย่างฮูโก้ยอริสอ่ะพอช่วงฟอร์มตกอ่ะแล้วกองหลังปั้นอ่ะจากตำนานเลยนะตำนานทีมชาติฝรั่งเศส พังเลย
ตำบอลเลย
พังเลยอ่ะ แต่ไอ้กุเยโมวิคาริโอเนี่ยด้วยกองหลังปั้นอ่ะโอเคผมก็ถ้านับจำนวนเซฟผมว่ามันเก่งนะ นี่ก็ผมไม่ได้ดราม่าอะไรแต่ว่าโอเคคนอื่นเขามองว่าอาลีซงเหนือกว่าอีกดราม่าหนึ่งมันไม่มีผู้เล่นแมนซิตี้เลย
นะครับแต่ว่าคือเชเรอร์เขามองว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้โดดเด่นนะเออร์ลิงฮาแลนด์ก็เจ็บซะเยอะ
ครับ
เควินเดบรอยก็เพิ่งกลับมาเพราะฉะนั้นทีมของอารันเชเรอร์นะผู้จัดการทีมเขายกให้อูไนเอเมรี่นะครับ
ครับ ครับ
ผู้รักษาประตูก็เป็น
อูเกโมวิคาริโอ
กุเยโม วิคาริโอ back four นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูลวิลเลียมซาลิบาอาร์เซนอลเฟอร์กิลฟานไดค์ลิเวอร์พูลและเดสตินีอูโดจีนะฮะจากสเปอร์
ครับ อ่าฮะ ผมว่าอูโดจี้เนี่ยก็น่าจะดราม่าถ้าเป็นผมนะผมว่าดราม่าอีกอะเพราะว่าซ้ายที่ดีกว่าอูโดจี้ก็มี
แล้วใบมีทั้งใบแดงมีทั้งแบนด้วยซึ่งอันนี้นะแล้วแต่นะส่วนกองกลางเขาจัดเป็นระบบ 4-4-2 กองกลางเขาให้เดคลนไรซ์นะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ของอาร์เซนอลดักลาส รุยส์ของแอสตันวิลล่า
ครับ
โมซาร่าเล่นทางขวา
ครับ
ทางซ้ายก็เป็นซนฮึงมินของ
เป็นปีกของฝั่งไป
โอเคไหมโอเคไหมตำแหน่งนี้นะ
สอง ซาร่าโซนไคลส์ผมโอเคดักลาสลุยส์มี ตัวอื่นที่อาจจะเปรียบเทียบแต่ว่าไม่ติดอะไรเพราะว่าดักลาสลุยถ้าเทียบกับองคาพยพเขาแล้วพาวิลล่าขึ้นมาระดับท็อปเนี่ยผมว่าโอเค
โอเคนะครับกองหน้าครับโอลิวัตกินวิลล่าไง
อาวิลล่า
นะครับยิงไปแล้ว9ประตู8แอสซิสต์แล้วก็จารอดโบเว่นนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย
อันนี้โอ้โห
ฟอร์มดีเหลือเกินนะยิง11แอสซิสต์2นะครับอ่ะนะนั่นคือทีมยอดเยี่ยมของอลันเชียเรอร์นะก็ถ้าให้เขาจัดเขาก็มองงี้ไง
ใช่ใช่ ผู้จัดการทีมเขาก็เลือกอูไนอาเมรี่
เออ
ดูเขาจะชื่นชมอูไนแล้วก็ทีมชุดนี้ของอูไนพอสมควร
ครับครับ
ครับนะ
นะ
คือมันก็มีบางตำแหน่งที่ผมก็ไม่เห็นด้วยอย่างประตูผมก็ยังเลือกอาริซง
อืม
ซ้ายผมก็ไม่เลือกบูโดจี้
คุณจะเลือกใครซ้าย
ซ้ายเนี่ย
ลุคชอ
ผมก็คงจะเป็นดูเป็นคนที่
<laughs> เอียงมาก
เอียงเกินไปอ่ะ
<laughs> เออ
ซ้ายเนี่ย พูดตรงๆว่าเอามันหลุดไปโอโดจี้ก็เข้าใจได้นะซ้ายอาร์เซนอลซินเชนโก้ก็3วันดี4วันไข้ใช่ป่ะ
อืมอืม
จ่าฝูงลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไอ้ซ้ายจริงๆก็คือแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยมันเจ็บ
ก็เจ็บก็เหลือซิมิคาส
นะฮะไล่มาดิที่เหลือ ซ้ายผมกลับชอบลูกาดิน
อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่
คือในเมื่อคุณวิลล่านิยมขนาดนี้คุณ
เออ
ทำไมคุณไม่ใส่ลูกาดินวะ
มึงใส่บิลล่า11ตัวไปเลยไหม
ไม่แต่ลูกาดินมันดีจริงไงพี่มันเบียดอะแต่ก่อนมันเสียตำแหน่งตัวจริงให้
<laughs> เออ เออ
ไอ้โมเรโน่ไปแล้วมันก็กลับมาเบียดคืนเลยอย่างเงี้ยครับ
นะ มาเรื่องมงคลกันไหม
ครับผมมาเน่สุดชื่นมื่นเข้าพิธีแต่งกับสาวอายุ18ซึ่งเขาว่ากันว่ามาเน่แกเลี้ยงต้อยมา
อ่า
นะฮะ ก็ก่อนไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นมาเน่ซึ่งปัจจุบันอยู่อัลนาเซอร์ทีมของคริสเตียโนโรนัลโดในซาอุเนี่ยก็เข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวที่ชื่อว่าไอชาดัมบ้าวัยแค่18ปี
แต่สวยนะสวยนะ
คือมาเน่เจอน้องคนนั้นมาตั้งนานแล้วส่งเรียนอ่ะ
เออ
อันนี้คือตำนานคุณพ่อขายาว
อืม
เดี๋ยวให้พี่เพชรเล่าให้ฟังมันมีตำนาน
Daddy Long Legs
Daddy Long Legs ตำนานคุณพ่อขายาว ตำนานแห่งการเลี้ยงต้อยซึ่ง ละครไทยเอามาทำก็คือรักเดียวของเจนจิรา
ใช่ เมื่ อล่าสุดที่เป็น rerun นะก็มีอยู่เรื่องเนี้ยที่คุณจริงคุณแต้วเล่น
รักเดียวของเจนจิราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแต่ว่าแล้วก็พระเอกก็คือสมาร์ทก็คือ Daddy Long Legs
Daddy Long Legs Daddy Long Legs เนี่ยมันเป็นนวนิยายคลาสสิกของทางฝรั่งเขาเนาะ
เออ ครับ
ก็คือผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่เปิดเผยตัวตน ส่งเสียเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้ร่ำเรียนหนังสือ
อ่า
มีหน้าที่การงานการศึกษาดีสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันก็คล้ายๆเนี่ยที่มาเน่ไปส่งเจ้าสาวคนเนี้ยเรียนตัวเองอายุ31เจ้าสาวอายุ18แล้วคุณคิดดูตอนเจอกันนะเจอกันไม่ต่ำกว่า2ปีตอนนั้นเจ้าสาวอายุไม่ถึง16แต่ว่ากฎหมายเซเนกัลเขาบอก16ก็แต่งได้แล้วแต่มาเน่แกก็รอให้เจ้าสาวถึงอายุ18ค่อยแต่ง
อืมอืม อ่า อ่า อืม เออเออ อืมอืมนะครับก็อ่ะอวยพรขอให้มีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะ
นะฮะ ครับผมไปต่อที่เรื่องของซิโก้
ครับ ซิโก้และซิโก้
ที่ได้ลายเซ็นของซิโก้
เออ
เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เซ็นเขาเซ็นให้ตัวเองเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ได้ลายเซ็นจากซิโก้จริงก็คือซิโก้บราซิลอันเป็นที่ชื่อมาฉายาของเขา
อ่า อ่า
ในเสื้อของคาชิมะแอนเลอร์
อืม
นะฮะแล้วก็ส่งมอบให้ถึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโดยที่ซิโก้บราซิลนั้นเขียนข้อความชื่อเลยนะถึงเกียรติศักดิ์เสนาเมืองขอให้โชคดี to เกียรติศักดิ์เสนาเมือง all the best นี่
นะแล้วก็
พร้อมลายเซ็นให้นะฮะผมว่าอันนี้น่าจะพวกเล่นเสื้อบ้านเราเป็นคนไปหามาให้แน่เลยเพราะแก๊งเล่นเสื้อบอลบ้านเรานี่เป็นถือว่าเก่งมาก
เซ็นลายเซ็นนะ เออ อ่า
ล่าสุดก็เพิ่งจัดงานที่มีรุจกุลิตมาใช่ไหม
อืม
นะเนี่ยพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์ก็ดีใจยิ้มแก้มปริโพสต์ลงโซเชียลแล้วบอกว่าขอบคุณมากๆ thank you so much
แต่นี่ซิโก้เนี่ยนะก็คือชื่อเล่นของเกียรติศักดิ์ใช่ไหม
ใช้เป็นฉายา
แล้วก็เป็นชื่อจริงๆเป็นชื่อเล่นของตัวซิโก้บราซิลด้วยเพราะว่าคือบราซิลเนี่ยชื่อยาวมาก
ใช่
อาเธอร์
คนบราซิลจะต้องมีชื่อสั้นๆเอาไว้
อาเธอร์แอนทูเนสโคอิมบรา
ฮะ
เหมือนกับเปเล่ไง
เปเล่ก็ชื่อยาวกว่านี้เอสัน
เอดเซนอารันเตสเดอนาซิเมนโต
ครับ
ปุ๊บปักเสื้อไม่ได้
เปเล่
<laughs> เปเล่จบ
เหมือน พี่โก้จริงๆเขาชื่อแค่โก้พอมาเล่นบอลคนก็ตั้งฉายาว่าซิโก้เพราะเอามาจากซิโก้บราซิล
เออ เออ อืม
แต่ถ้าเอาบอกว่าแน่ๆเลยต้องเบคเคิลบาวเสืออิน
อืม
นั่นพ่อตั้งให้เลยนะฮะ
เออฮะ
มาต่อที่เรื่องของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุข
อืม
ปัจจุบันไปเล่นวอลเลย์บอลหญิงในลีกอาชีพญี่ปุ่น กับทีมโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซี่แล้วปรากฏว่าแมตช์ล่าสุดได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม
MVP
รางวัลเนี่ยคือได้ gift voucher ของร้าน
ดาเตย่า
ดาเตย่า
อืม
ซึ่งมีจุดเด่นที่ลิ้นวัว
อ่าฮะวัวสิไม่งัว
นะฮะ ลิ้นวัวโอ้โหพาทีมชนะคุโรเบะ3-1 เซตโดยที่น้องเตยทำ12 คะแนนจากการโจมตี10 ครั้งบล็อก2 ครั้ง
<laughs> อ่า
นะฮะแล้ววันนั้นเนี่ยกองเชียร์คนไทยไปเชียร์เธอกันเยอะแล้วก่อนเกมเนี่ยเธอบอกว่าแอบให้ล่ามไปซื้อข้าวมันไก่จากงานไทยเฟสติวัลด้วยนะเพลินที่เมืองมีงานไทยเฟสติวัลแสดงว่าเมืองเธอมีคนไทยเยอะ
เออนะ อืม
เยอะถึงขนาดจัดงานไทยเฟสติวัลได้อะเอามันต้องมีคนไทยเยอะแล้วคนไทยก็ตามมาเชียร์เธอเธอก็ระเบิดฟอร์มเลยแล้วก็ปรากฏว่าได้ทั้งข้าวมันไก่ทั้งเนื้อย่างไปกินเลยคราวนี้
อ่าฮะ โอ้โหเนี่ยอิ่มนะ
นะฮะนี่
อืม
ก็ถือว่า ไปแล้วแบบ เล่นดีก็เหมือนน้องมือเซตอะน้องชมพู่พรพันธ์ไปเล่นที่เกาหลีใต้ก็เล่นดีมาก
ซบ อ่าฮะ ครับผม
อ่ะวันนี้เราจะลากันด้วยภาพเหตุการณ์ที่แกรี่โอนิลผู้จัดการทีมวูฟแฮมตันเซอร์ไพรส์เด็กจากอะคาเดมี่8 ขวบของสโมสร
เล่นกับชุดใหญ่ไปเลย
เอาไปเล่นกับชุดใหญ่ไปเลยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
เออ เออ
โอ้ยเรียงร้องไห้กระจองตอนเด็กวัยเนี่ยล้มยังร้องไห้อยู่เลยนะ
เออ
แต่ได้เล่นกับชุดใหญ่แล้วอะ
ปรากฏว่าเล่นเล่นแล้วไงไหมชุดใหญ่เสียบเดี้ยงหมดเลย <laughs> ไม่
โอ้โห ใคร
หยอกหยอกหยอก
คนไหนไอคนไหนมันจะใจหินกับ
<laughs>
น้องขนาดนั้น
เออ
อ้าวลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักนี้นะครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ